ฝาปิดกระบะด้านหลังตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Hamer นะครับซึ่งเป็นระบบไฟฟ้านะครับการทำงานนะฮะเป็นรีโมทเนี่ยผมเปิดให้ดูนะครับ ฝากระบะเปิดได้อ่ะเปิดฝากระบะไว้ตัวนี้ทำงานโดยมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ถ้าต้องการปิดก็กดปิดไฟฟ้าได้เลย อ่ะเบรกไว้ก่อนเปิดใหม่ ที่สำคัญเลยของตัวนี้นะครับ มีไฟให้ด้วย มีไฟสำหรับเวลาที่เราเก็บของนะฮะไฟก็จะปรับอยู่ประมาณสองระดับนะฮะ สว่างนิดหน่อยแล้วก็สว่างมากถ้าเราปิดเดี๋ยวให้เราดูแสงนิดนึง ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าปิดแล้วถ้ามอเตอร์เสียจะเอาของหรือสัมภาระไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ล็อกกับฝาท้าย นะครับสมมติว่าถ้าเกิดใช้ไปนานๆมอเตอร์มีการเสื่อมหรือการเสียเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเปิดฝาท้าย เพื่อหยิบสัมภาระได้นะครับตรงนี้เราล็อกกุญแจได้อยู่แล้วของแรปเตอร์ ที่สำคัญนะครับอีกจุดหนึ่งของเจ้าโรลเลอร์ตัวนี้มีสวิตช์ปิดเปิดจากภายในเรียบร้อย นะฮะเห็นไหมฮะ เราปิดเปิดจากภายในเพื่อให้คนไปหยิบของด้านหลังรถได้เลยนะครับเป็นไฟฟ้ามีสวิตช์แยกให้เรียบร้อยนะครับ